เชื่อไหมคะว่าบางทีเนี่ยแค่เราปรับเปลี่ยนมุมมองวิธีคิดนะคะ ชีวิตเราก็จะเบาสบายมากขึ้นแล้วค่ะ แต่จะปรับยังไงคิดยังไงนะคะ บาบะเคซุเกะผู้ที่เขียนเล่มเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะเนี่ยเขาได้บอกคำแนะนำดีๆเอาไว้ถึง 50 วิธีค่ะ เพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้น แม้จะเจอความยากต่างๆในชีวิตมากมายแค่ไหนก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำแนะนำกันค่ะ ข้อแรกค่ะ เวลาเจออุปสรรคหรือชีวิตมันไม่ราบรื่นเนี่ยให้มองว่านี่คือโอกาสที่จะลุกขึ้นมาทบทวนและก็ปรับปรุงตัวเองค่ะ ข้อที่ 2 อย่าเอาตัวเองไปผูกติดกับรูปแบบชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะมันจะกลายเป็นตัวจำกัดการพัฒนาชีวิตของเราให้ไปได้ไม่ไกลค่ะ ข้อที่ 3 การยอมรับความแตกต่างระหว่างเรากับผู้อื่นให้ได้ มันคือความแข็งแกร่งที่ล้ำค่าที่สุดในยุคสมัยต่อจากนี้ ข้อที่ 4 ถ้าต้องเจอกับคนที่เรารับมือได้ยากนะคะ สิ่งที่จะช่วยให้เขาเนี่ยลดทิฐิและกำแพงลงได้ก็คือการที่เราเนี่ยยอมรับอีกฝ่ายอย่างจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ถ้าไม่อยากผิดหวังเสียใจกับการมองคนผิดนะคะ ก็ต้องไม่ตัดสินใครจากการประทับใจแรกพบเพียงอย่างเดียวค่ะ ข้อที่ 6 อย่าได้กังวลว่าเราสื่อสารไม่เก่งพูดไม่เป็น ขอให้คิดเสียใหม่นะคะว่าการฟังต่างหากคือวิธีการสื่อสารที่ดีที่สุดค่ะ เพราะคนที่สื่อสารได้เก่งจริงๆเนี่ยนะคะ ก็คือคนที่พูดแค่ 30% และฟังอีก 70% ค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ จงชื่นชมความพยายามเล็กๆน้อยๆ หรือการเติบโตในแต่ละวันของตัวเองให้มากขึ้น เพราะมันจะเป็นวิธีที่ทำให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองได้ง่ายที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นคำแนะนำแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยขจัดปัดเป่าความฟุ้งซ่านค่ะ ให้เรามองโลกได้สดใสชัดเจนไร้ความกังวล เพราะชีวิตเราไม่ได้ต้องการความยากขนาดนั้นค่ะ